อ้าวถึงคอลัมน์น้องใหม่ของเรานะครับน้องบิวปิ่นปีนัทของเราเนี่ยฮะแบบนี้บิวทำได้บิวชาเลนจ์บอกเลยเห็นหน้าสวยๆนี่ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ คือครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องบิวในการมาทำภารกิจนี้ด้วยนะแล้วก็เป็นเทปแรกของน้องบิวด้วย
ครับ ถูกต้อง
อยากจะให้ดูให้กำลังใจน้องกันหน่อยนะ
อืม
น้องเขาบอกว่าไปขี่ม้าครั้งแรกในชีวิตต่อด้วยคลายร้อนล่องแพที่จังหวัดกาญจนบุรี
โอ้โห จะกรี๊ดดังขนาดไหนติดตามชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Red Your Ultimate Ambition
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแบบยกล้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ basic สบายบิวว่าบิวได้
ใช่ โอเค
แบบนี้บิวทำได้บิวชาเลนจ์ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีเอ้ยกาญจนบุรีนะคะมาอยู่กันที่ฟาร์มม้าเชาวณัฏนั่นเองนะคะบิวเนี่ยไม่เคยขี่ม้าเลยนะคะในชีวิตนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตมาดูว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงต้องถามคนนี้อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อทริกส์
ทริก แล้วจริงไหมอะคะพี่ตีเวลาที่เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังเวลาการขี่ม้าอย่าไปยืนข้างหลังมัน
ม้าเขาจะป้องกันตัวหรือเขาต่อสู้เนี่ยเขาจะใช้เท้าด้านหลังที่เขาเรียกม้าเตะอย่าคิดว่าแค่ข้างหลังอย่างเดียวข้างหน้าสามารถทำร้ายเราได้ข้างหน้านี่หมายความว่าข้างหน้าเนี่ยเขาสามารถกระโดดยกเหยียบเราได้เลยที่ที่เราปลอดภัยที่สุดเวลาเราเข้าหาม้าคือช่วงนี้
เอาเหรอ
ที่ผมยืนนี่อ่าแต่ช่วงนี้เนี่ย
ประมาณนี้
เขาก็สามารถทำร้ายเราได้อีก อีก ก็คือว่า เขาตกใจเสียงรถไถ
อ๋อ
ฮะเขาจะแว้งกัดเข้ามาหาเราได้เนี่ยเห็นไหมใกล้ปากเขา แต่อยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็ยัง
ปลอดภัยระยะปลอดกลัวแล้วตกใจแต่ที่คือเรียบร้อยมากนิ่งมาก
ปลอดภัย
น่ารักเลยอ่ะผู้หญิงก็จะชอบเพราะว่ามันแบบแบบเจ้าหญิงอ่ะองค์หญิงสวยๆมีรองเท้าบูทมีอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนมาถ่ายรูปก็โอเคแล้ว
แต่ถ้าเป็นพี่จะออกแนวคาวบอย
มีแส้ไหม
สายเขาเรียกสายบังเหียนมันทำหน้าที่
บางเหียนอืม
นะที่ว่า หยุดม้าเลี้ยวม้าชะลอม้า
อยู่ที่สายนี้เลย
การขี่ม้านอกจากจะอยู่ที่ใจแล้วสติคือสิ่งที่สำคัญมากๆและแล้วก็ถึงเวลาที่บิวจะได้ลองขี่ม้าครั้งแรกในชีวิตโดยมีครูเอกตามประกบไม่ห่าง
เมื่อกี้ทิกถอนหายใจอ่ะคือเขาเบื่อหรือเปล่าคะครู
ก็นิดหนึ่งฮะเป็นธรรมดาครับขนาดเรายังเบื่อเลยฮะ
หลังจากที่ฝึกขี่ม้าเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ได้ม้าคู่ใจตัวใหม่ชื่อว่าน้องซัมเมอร์เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะไปขี่แบบ trail ใช่ไหมคะก็จะมีบิวคุณตีแล้วก็มีครูเอกแล้วก็มีน้องปลาใหญ่อีกคนหนึ่งสมาชิกของเราเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยค่ะว่าจะสวยขนาดไหน ม้าตัวที่แบบแพงที่สุดนี่ตัวไหนอะคะ
เป็นพ่อม้าอยู่
อ๋อข้างในตัวเป็นล้านไหม สองล้าน
เก้งยังมีวันก่อนเห็นตัดหน้ารถ
โอ้มีเก้งด้วยมีเก้งมีช้างป่า
ดีแล้วล่ะให้เขามีนะอย่าไปวุ่นวายกับเขา
อืมค่ะผิวที่รักษามาในวันนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว Adventure
อากาศร้อนสุดๆแดดเปรี้ยงแสบหน้าขนาดไหนบิวก็สู้ตายแต่ที่ลุ้นมาตลอดทางกลัวพี่ช้างป่าจะออกมานี่แหละค่ะหายใจไม่ทั่วท้องถ้าออกมาแล้วก็งานนี้ตัวใครตัวมันนะคะ
เมื่อกี้เราไปที่หมู่บ้านท่ามะนาวใช่ไหมคะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีระยะทางอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรซัมเมอร์น่ารักมากเป็นเด็กดียกหน้าไปสามรอบเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ให้ดูค่ะว่าซัมเมอร์เดี๋ยวเขาจะยกหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วถ้าหนูหงายหลังไปเลยอ่ะ
ไม่หงายฮะถ้าหงายเดี๋ยวผมโดดเข้ารับครับผม
แน่นะ แน่นะคะคุณครู
ครับผมทับไปด้วยกันฮะโดน
คุณผู้ชม คุณครูให้สัมภาษณ์บอกว่าเดี๋ยวคุณครูจะ save ให้ถ้าคุณครูไม่ save เนี่ย
ครับ
นะครูนะ
โดนทับไปด้วยกันครับ
เราจะโดนทับไปด้วยกันใจไม่ดีอ่ะกลัว
เดินก่อนเดินก่อนปุ๊บหยุดพร้อมดึง
โอ้ยเก่งน่ารักมากเลยอ่ะซัมเมอร์ หัวใจจะวาย
ยังยังยังสูงไม่พออะขออีกสักที
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วหนูพอแล้ว ใจไม่ดี ปรากฏ ใช่หนูไม่เป็นไร เมื่อกี้มันสูงมากแล้วนะไม่สูงหรอ
ยังไม่สูงเลยครับ
หัวใจเต้น
สรุปภารกิจการขี่ม้าในวันนี้สำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแม้จะกรี๊ดเสียงดังไปหน่อยแต่บิวก็เอาชนะความกลัวมาได้สำเร็จไหนๆมาจังหวัดกาญจนบุรีทั้งทีพี่ตีกลัวจะมาไม่ถึงชวนพวกเราไปล่องแพให้หายร้อนกันต่อค่ะ
จะบอกว่าเป็นคนที่กลัวน้ำมากแล้วดูแม่น้ำสิคะแม่น้ำแควใหญ่วันนี้ทำได้ทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นเหลือแค่อย่างเดียวต้องทำให้ได้
ปล่อยปล่อยเชือกเลยพี่
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยตัวลงไปปล่อยตัวลง
จับเชือกเนี่ยจับเส้นนี้
มากเลย เอาไงดีวะ
อ่าอ่าอย่างนั้นอ่ะจับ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 แพไว้
อย่างนี้ไม่กล้าทิ้งขาลงไปอย่างนี้ กล้าแล้ว
ทิ้งขาไปเลยหนู เออทิ้งขาไปเลยเออ
ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยครับ
เออแค่นั้นพอ
ฉันทำได้
นี่
ช่างภาพก็ต้องโดน
อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสกับความแปลกใหม่ธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพที่ฟาร์มม้าชวนัทจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่ต้องถามค่ะดูสภาพก็รู้เย็นมากและความพีคคือพวกเราเนี่ยแหกคว่ำจมน้ำคนที่จมน้ำคือนี่นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเราก็รอดชีวิตมาได้เพราะว่านี่นะคะคือแบบนี้บิวทำได้บิวชาเลนจ์ค่ะ
อนิรุธแก้วมณีถ่ายภาพ ปิ่นปินัทถากุลวิรนันท์สวัสดีค่ะ
ปุ่มปุ่ม
อืมแบบนี้บิวทำได้บิว
นี่สุดยอดเลย
challenge เฮ้ คือไปดูเบื้องหลังนะไปดู
เดี๋ยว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  เมื่อกี้บิวทำน่ารักกว่านี้นะ
พี่จี
<laughs>
ไปดูไปนั่งดูนะว่าน้องก็ถ่ายอะไรมานะนั่งดูนะโอ้โหน้องก็ทำหลายอย่างมากจริงๆพี่จีแล้ว
ครับ อืม
ค่ะ
แบบงานนี้นะบอกเลยว่าเหนื่อย
ครับ
ไม่ใช่แค่น้องเหนื่อยทีมงานนะคะ
ก็เหนื่อยด้วย
นะคะก็เหนื่อยด้วยนะคะน้องก็กรี๊ดดังมากเลยอ่ะใครอยากติดตามผลงานเพิ่มเติมของน้องบิวปิ่นปีนัทนะคะเจอกับน้องได้ข่าวดึก
โอ้โฮ
เจ็ด เอช ดี
ครับ
ห้องข่าววาไรตี้นะคะแล้วก็เจ็ดืสีช่วยชาวบ้านนะคะติดตามกันได้นะ
อ ม อืม ครับแล้วก็เจอน้องบิวแบบนี้ทุกวันพุธได้เลย
นี่แหละนี่แหละ
ค่ะ
อืมครับผม
อืม
บิวทำได้เออเราก็อยากทำแบบนี้บ้างแต่เราทำไม่ได้
แต่พี่สูสี
<chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดของพี่
อ๋อเสียงกรี๊ดไม่ต้องห่วงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปขี่ม้าหรือลงน้ำขนาดนั้นน่ะดิฉันกลัว
เสียงกรี๊ดอันนี้ ครับ
เออ
เออความขี้กลัวมันมีเยอะขี้ขลาดตาขาว
อืม เดี๋ยวพาไปกับน้องบิวเลยแล้วกัน อืม ครับ